สวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิด Chef Long อีกวันหนึ่งที่มาตามหาของอร่อย และขอสูตรเขาด้วย วันนี้มาที่หมูกระทะตีใหญ่ หมูกระทะตีใหญ่แต่ก่อนเป็นอาหารเต้จิ๋วแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นหมูกระทะนะมาเปลี่ยนเป็นหมูกระทะอยู่ซอยลาดพร้าวนี่แหละอ่าเดี๋ยวที่อยู่ผมค่อยแจกให้ให้ให้นะครับผมนะ มาดูกัน นี่ เป็ดย่างฮ่องกง อันนี้แค่ป้ายชื่อ แต่มีพิเศษก็คือห่านย่าง ห่านย่างของเขาอร่อยเลย ผมกินมาแล้วการันตี ผมถิงมา ถิงมาที่นี่นะครับ มาตามหาแล้วก็มาตามหาสูตรด้วย บรรยากาศน่านั่งนะที่เนี่ยเออดูเป็นไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในเข้าไปในในครัว อ้าวซีฟูก็อยู่นี่เห็นไหมแหมซีฟูก็อยู่นี่เอ้ยซีฟูนี่นี่นี่เจ้าของนะเจ้าของห่านย่างอ่ะนี่ไอ้วินโด你我邊去睇先我อ่ะไปดูไปดูห่านก่อน นี่ครัวนี่ดูอ่าไม่ตั้งหน้าที่นะนะนี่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 เป็ดย่างนะงอเลย我喺邊度？啊！而家燒，一陣間先做啊！นี่幾幾多幾重度啊？呢隻？
七斤，六斤到七斤。
อ๋อประมาณสี่โลนะประมาณสี่โล เราเอาไปย่างก่อน เดี๋ยวค่อยมาติดตามสูตรนะไปชิว
好。
คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวคนนี้หมูแดง คนนี้หมูแดง สุดยอดคนนี้ อยู่โรงแรมชื่อดังเหมือนกัน นะเนี่ยนะซีฟูย่างเตาย่างนะครับ แตกต่างกับเมื่อวานนะครับคนละถังกัน นี่ตรงนี้มีถังหนึ่งเห็นไหมครับ นะนี่ก็มาเลยให้ให้雪櫃咁攞出嚟，唔使再吹㗎，就可以燒啦。
唔係，係呢個空間櫃啊嘛，
哦，你而家做緊乜嘢？
誒手緊油。
อ๋อก่อนย่างนะครับทาน้ำมันเฮ้ยอันนี้เป็นเป็นความลับนะ ที่ไม่บอกใคร หลายๆคนยังไม่รู้ว่าย่างทำไมต้องทาน้ำมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราถามกันอีกทีหนึ่งของสูตรนี้ไม่ต้องเอามาเป่าอีกแล้ว ออกมาจากตู้ย่างได้เลยนะครับ燒幾耐到啊，師傅？
四十五分鐘。
สี่สิบห้านาที幾誒溫度幾多啊？
兩百，
อ่า
個真。
เปิดสองร้อยเหมือนกันเหมือนกันกับหมูกรอบนะครับสี่สิบห้านาที แต่ต้องมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสลับกันสลับมานะครับนะอ่า เดี๋ยวรอมันค่อยๆขึ้นนะครับ แต่เป็ดต้องใช้เวลาหน่อยนึงต้อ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 งอ่าดูให้จบนะครับ你有鵝賣有咩賣啊？
鴨叉燒，
อ่ามีเป็ดมีหมูแดงอ่ะ
啊，叉燒滷水，
อ๋อ老水
啊，
ยังมีพะโล้ด้วย一般一般係咧呢邊食有打包冇或者咩嘢嘅？
打包又可以，堂食都可以，
喺呢邊食都可以。
都可以。
อ๋อห่อกลับบ้านก็ได้ ส่วนมากจะทำห่อกลับบ้าน แล้วทานที่นี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไปเนาะห่านเนี่ย呢我係咪日日有啊？
誒，要預定，
เออห่านเนี่ยต้องต้องจองวันหนึ่งนะไม่ไม่มีทุกวันนะครับอ่าเพราะว่ามันมันมันตัวใหญ่เนาะแล้วก็แพงด้วย
預定一日。
เพราะฉะนั้นต้องจองล่วงหน้านะครับนะตอนนี้เป็ดเอาจากฟิตมานี่เราเริ่มทำอันนั้นย่างส่วนย่างจะต้องไม่ต้องเสียเวลาเนาะอ่าเหมือนที่เราถ่ายหมูกรอบนะครับอ่าผู้เล่นงอเป็นตัวอะไรอ่ะ
廣州
โอ้เฮ้ยอ่านมาจากกวางเจานะ
空運，空運過嚟嘅。
โอ้นี่มาจากเครื่องนะ เพราะฉะนั้นเราดูได้เลยเนี่ยเนื้อสวยไม่สวย เหมือนเป็ดสดเลยนะครับ เหมือนเป็ดสดเลย เพราะว่ามันไม่ได้แช่นาน ในเมืองไทยผมไปไปสั่งมาแล้วโอ้โหหนังดำเลย แล้วแบบว่าแก่มาก ผมเคยทำแล้ว แต่ว่าทำไม่ได้อ๋อ
嚇？
โอ้มีหมูหันด้วยนะ มีหมูหันมีห่านย่างมีเป็ดย่างหมูแดง มีหมดเลย สั่งจองได้นะครับ สั่งจองได้ แต่วันนี้ได้กินแน่ห่านย่าง ผมผิดหวังไปกินเมื่อวันเสาร์ที่แล้วแต่ผมก็ไม่บอก เป็นร้านร้านชื่อดังมีมิชลินด้วย สู้นี่ไม่ได้เลยนะครับ นี่หลับชินซังก็คือบาร์บีคิวแมนบาร์บีคิวแมนอ่ะบาร์บีคิวแมนโอเค นี่นะ ชื่อของมันตอนตั้งแต่แรกนะ ชื่อร้านนะไทยจง ไทยเจงจงกาเฮงเหมยร้านอาหารจีนเต้จิ๋วหม้อไฟนะครับนะตรงเนี้ยนะอยู่ตรงลาดพร้าวแปดสิบนะลาดพร้าวปาสับอ่ะ
啊，八十
นะ
啲廿二行啊，廿四行。
ลาดพร้าวแปดสิบ นะ search หาได้นะฮะ search หาได้ อ่านี่อุณหภูมิสองร้อยนั่นครับสองร้อยนะฮะเมื่อวานนั้นดูดูผิดผมดูผิดไปนะนะสองร้อยนะครับอุณหภูมิสองร้อยเดี๋ยวเขาต้องกลับไปกลับมาอยู่นะครับผมตอนนี้เราย่างรู้สึกจะย่างเดี๋ยวเราแกะดูกันหน่อยนึง อ๋อย่างหลังก่อนนะ ย่างข้างหลังมันก่อน นะย่างหลังมันก่อน นะครับ ย่างหลังมันก่อน แต่ฝาไม่ต้องปิดปิดหมดนะปิดหมดจะร้อนเกิน นะครับอ่า มาดูสูตรหมักห่านย่างนะครับผม ของแท้ๆนะเรียกว่าไม่เย่
你用花鹽、鹽、糖、味精，
วายิม อ่าเกลือชูรสน้ำตาลหมูหยองกี่ตัว
每樣二十克。
เท่ากันทุกอย่างยี่สิบกรัม นะครับทุกอย่างยี่สิบกรัม
啊，
นะ
跟住啊，十三香，
อ๋อนี่ผง
啊，
ผงพะโล้สิบสามหอม
跟住啊鹽焗雞粉。
นะครับ อันนี้ ไก่อบเกลือผงเอาไก่อบเกลือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไร
誒，蝦醬粉，
อันนี้อ่ะ ผงขิง นะครับ อ่า
花生醬，
อันนี้ถั่วสกิปปี้นะถั่วนะครับ
呢隻五香粉，
อันนี้ผงพะโล้อีกตัวหนึ่งก็คือเท่ากับเรามีผงพะโล้สองตัว นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมา
呢個係芝麻醬，
อันนี้คืองา อันนี้ซอสงาอันนี้ถั่ว นะ
芝麻醬、花生醬。
อ่า อ่า呢個另外嘅，
啊，
呢個另外嘅。
呢個誒誒，你哋另外溝落去。
อ๋ออันนี้คือหมักไว้ก่อนรีวิ係咪有呢邊係有呢晒呢個
誒都有溝埋落去嘅，
อ๋อหมายถึงว่านี่
兩樣。
อย่างนี้ คือเป็นเซตหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วนี่นี่นี่หมูหยองกี่ตัว
呢樣嘢兩包，呢個五克，呢個五香粉五克，呢個啊一包十三香。
อ่า ผงสิบสาม นะครับกล่องหนึ่ง ผงขิง นะห้ากรัม ผงโพโลห้ากรัม อันนี้ผงเกลือเอ่อ เอ่อไก่เกลือผงไก่เกลือนี่สองห่อ ห่อหนึ่งนี่กระเป๋ากี่ตัวดีกว่า
呢個二十克嘛。
อ่าห่อหนึ่งยี่สิบกรัม ห่อหนึ่งยี่สิบกรัมก็เท่ากับสี่สิบกรัม นะครับอ่าอันนี้รายละเอียดนะครับ นะ